เซอร์ไพรส์ลุ้นข่าวดี หมากลงละครเรื่องใหม่ ประกบสองนางเอกซุปตาร์ เป็นพระเอกหนุ่มมากฝีมือเบอร์ต้นของช่องสามเลยก็ว่าได้ สำหรับหมากปริญ ซึ่งก่อนหน้านี้มีละครที่เพิ่งจบลงไปอย่างตราบฟ้ามีตะวัน ร่วมงานกับเก้าสุภัสรา ก็สามารถโกยเรตติ้งไปได้อย่างถล่มทลาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระเอกเคมีสาธารณะ เล่นกับนางเอกคนไหน ก็ดูเข้ากับเขาไปหมด นอกจากนี้มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่างเกมล่าทรชน ประกบคู่แต้วณฐพร ท่ามกลางแฟนจอแก้วชิดจอรอดูหมาก จะมีผลงานเรื่องใหม่ต่อไปหรือไม่ ล่าสุดหากไม่พลิกโผ ทราบมาว่าเขาถูกวางตัวไว้ถึงสองเรื่อง โดยนางเอกหากเป็นไปตามโผ เรื่องแรกคืนจอพบกันอีกครั้งกับญาญ่าอุรัสยา และอีกหนึ่งเรื่องประชันบทบาทกับโบเมลดา ซึ่งจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รอรุ้นไปพร้อมกัน แต่ไม่อยากรอนานเปิดดูคลื่นชีวิต ผลงานสุดปังอีกหนึ่งเรื่อง ดูกันให้หายคิดถึงทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่องสาม นั่นเองล่ะค่ะ